สวัสดีครับ ท่านผู้ชมที่เคารพรักทุกท่าน คลิปนี้ผมพาพวกเรามาที่ถนนเจริญกรุงนะครับ จุดที่ผมยืนอยู่นะครับ ด้านหน้าก็คือโรบินสันบางรักนะครับ ก็จะมีสเวนเซ่นมี แมคโดนัลล์นะครับส่วนข้างบนนี้ก็จะเป็น โรงแรมเซ็นเตอร์พอยต์นะครับ ส่วนโรบินสันนี้ก็อยู่ด้านหน้า วันนี้ที่ผมจะพาพวกเรามา รู้จักก็คือ เป็นร้านทอดมันอยู่ร้านหนึ่งนะครับซึ่งผมได้กินดูแล้วผมว่ามันอร่อยมาก ถ้าพวกเรามาแถวนี้ ก็อยากจะแนะนำให้เรา ลองดูนะครับลองชิมดูว่า น่าสนใจขนาดไหนว่าแล้วเราเดินไปดูร้านเป้าหมายเราดูดีกว่า ตรงข้าม โรบินสันก็จะมีร้านนี้นะครับ มีเสวีย นะครับ เป็นร้านมีเสวีย เป็นร้านที่ขาย พวก น้ำมะนาวแช่เย็นฮะ มี่เสวียอยู่ตรงข้ามโรบินสันแล้วข้างๆติดกันก็เป็นโนบิชา นะครับส่วนเป้าหมายของเราก็คือร้านนี้แหละครับ นี่ ร้านนี้เลย ร้านทอดมัน ศรีนวล จะเป็นรูปโลโก้แบบนี้เลย1989 1989 1990 ก็10 ปี30 ปี สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ขออนุญาตครับนี่
เชิญค่ะเชิญ
เรามาดู นี่ เขามีเมนูแบบหลากหลายเลยเมนูแบบแปลกๆด้วย แต่ที่อยากจะบอกเลยว่ารสชาติก็อร่อยมาก อันนี้คือกำลังทำอะไรอยู่ครับ
สวัสดีค่ะ กำลังทอดทอดมันอยู่จ้า
อ๋อกำลังทอด
ทอดมันกวางตุ้งนะฮะ
อ๋อเขาเรียกว่าทอดมันกวางตุ้งใช่ไหม
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
ทอดมันกวางตุ้ง
เนี่ยค่ะ
โอ้โหแบบเนื้
ทำจากเนื้อปลาอินทรีนะคะจ้ะ
อมันแบบว่าเป่งๆเลยเนาะ
<laughs> อ่าใช่ค่ะ
นี่ ลงเตากระทะร้อนๆเลย
อ่า น้ำมันเราจะเปลี่ยนให้ทุกวันเลยนะคะเราไม่ใช้น้ำมันซ้ำจ้ะ
ใช่ไหมครับ อ๋อ
เพราะว่าเราทอดซาลาเปาต้องเปลี่ยนน้ำมันใหม่ตลอดเลย
อ๋อเออใช่ที่นี่
จ้ะ
เขาจะมีเมนูที่ไม่เหมือนที่ไหนก็คือเป็นซาลาเปาทอดเนาะ
ใช่ค่ะใช่ใช่
อ๋อมันไปเอามาจากไหนครับไอซาลาเปาทอดเนี่ย
จ้ะ ซาลาเปาทอดนี่มันเป็นตั้งแต่สมัยก่อนที่เราเวลาเราไปทานอาหารตามภัตตาคารเห็นไหมคะ
ครับ
ร้านติ่มซำมันจะมีซาลาเปาลูกเล็กๆทอดนะคะอ่านะคะ
อ๋อ เราก็ประยุกต์จากตรงนั้นเนาะ
อ่าใช่ฮะแต่
จากเป็นลูกเล็กๆเราก็เอามาลูกใหญ่ๆนำมาทอดเลย
อ่าใช่แต่ว่าแป้งตัวนี้มันเป็นแป้งสลับทอดโดยเฉพาะนะคะมันจะไม่เหมือนแป้งทั่วไปมันเป็นแป้งกรอบอะค่ะ
อ๋อ
ใช่จ้ะ
ผม
ถ้าแป้งนึ่งเอามาทอดแล้วมันจะดูดน้ำมันเลยใช่ค่ะใช่ใช่
ใช่ไหมครับ ผมเคยกินไปแล้ว
อ่า
อร่อยดีแปลกดี
จ้ะ
นะอารมณ์แบบเป็นเหมือนเรากินของทอดนั่นแหละแต่รสชาติก็ยังเป็นรสชาติซาลาเปาอยู่
อ่า ใช่ใช่ใช่ <laughs> ใช่ค่ะมันจะมีสองรสชาตินะคะ
อันนี้ อ๋ออันนี้จะมีสองรสชาตินะ
ใช่ใช่ค่ะอัน
ก็คือสีขาวๆเมื่อกี้ที่ทอดลงไปนี่เขาเรียกว่าเป็นรสชาติ
อ่ะดั้งเดิมนะคะ
ดั้งเดิม
ใช่แบบกวางตุ้งดั้งเดิมเลยแล้วอันนี้เราก็มา
เป็นทอดมันปลา อินทรี
ใช่ฮะใช่แล้วก็อันนี้เรามาประยุกต์ใส่พริกแกงลงไปเพราะว่าตอนนี้แบบพริกแกงเขาก็นิยมเนาะ
อ่า ใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
มันจะได้แบบมีรสชาติเผ็ดๆรสชาติแบบเหมือนคุ้นๆนะ
อ่า ใช่ค่ะอ่า อันนี้ อัน ใช่ค่ะอันนี้เด็กก็ทานได้ผู้ใหญ่เขาก็ชอบทาน
ใช่ใช่
อ่ามันหาทานยากอะไม่มีใครทำได้แบบเนี้ย
จริงเนาะ
ตั้งแต่รุ่นอาเยียอามาแล้วที่เขาทำกันมา
อ๋อเนี่ยนะ
อ่าใช่
รุ่นอาอีอามาใช่ไหม
อ่าใช่
โอ้
ของเรานี่เป็นรุ่นสองแล้วก็ให้ลูกสาวเป็นรุ่นสามแล้วค่ะ
อ๋อตอนนี้ก็คือเป็นรุ่นลูกสาวดูแล
ค่ะ ค่ะใช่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 
นี่คุยกับพี่อะไรอยู่นะครับ
อ่าอันนี้เป็นแม่เขาพี่นวลพี่นวลจ้าอ่า
พี่อะไรครับ พี่นวลอ๋อนี่ไงต้นตำรับก็คือทอดมันชื่อสีนวล
<laughs> ใช่สีนวลใช่ค่ะใช่ใช่
อ๋อเป็นชื่อคุณแม่นี่เอง
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
อ่าคุณสีนวล
ก็ตอนนี้เราก็ยกกิจการให้ลูกสาวบริหารเลย
ใช่ใช่
แล้วก็เอามาช่วยทอดช่วยปั้นมั่งงั้นแล้วก็สลับกันนะคะ
ดีดีเคยมาเจอลูกสาวยืนขายอยู่เหมือนกัน
<laughs> อ่าค่ะ ค่ะ ให้เด็กเขาพัฒนานะคะพี่เพราะว่าเราว่าเนี่ยเดี๋ยวนี้เขาพัฒนามีคงมีกล่องมีอะไรก็
ใช่
เด็กรุ่นใหม่เขาก็จะมีหัว create ของเขานะคะ
ใช่แล้วตรงนี้เราก็มีสาขาตัวนี้สาขาเดียวเลยใช่ไหม
อ๋อที่นี่ที่เดียวเลยค่ะ
ไม่มีที่อื่นเลยนะ
อ่าจ้ะจ้ะเพราะว่าไอเนี่ยถ้าเราปล่อยให้คนอื่นไปทำบางทีเขาปั้นไม่เหมือนเรานวดไม่เหมือนเรามันก็รสชาติก็จะเปลี่ยนไปนะคะใช่
อ๋อ จะเปลี่ยนไป ใช่
ถ้าปั้นเป็นบางๆมันก็จะไม่ได้เนื้อ
ใช่นะ
รสชาติของทอดมันนะคะ
ใช่พูดถึงเราขายชิ้นใหญ่ๆขนาดนี้เราพอมีกำไรอยู่ใช่ไหม
มันมีค่ะแต่ว่ามันได้น้อย
นั่นไง
อ่า <laughs> เพราะว่าปลาอย่างนี้มันโลนึงก็ต้องตอนนี้หน้าร้านก็ขายดิบโลละ360
ใช่ เห็นไหมล่ะ
นะคะ ค่ะแต่ว่ามาทอดเป็นชิ้นเนี่ยบางทีตกชิ้นหนึ่งก็เกือบ3 ขีด4 ขีดอย่างเงี้ย
ใช่ไหมเห็นไหมล่ะ ดูสิเนี่ยก็ดูชิ้นหนึ่งเด็ดเท่าฝ่ามืออะ
<laughs> อ่า อ่า อ่าเราก็
แล้วหนาๆเลยเห็นไหมล่ะ
เราก็เลยแบบเออ เราขายมานานก็ หัวเฉลี่ยกันไปอย่างเงี้ยค่ะ
ตั้ง ตั้งแต่ปี1989เนาะ
ใช่ค่ะใช่ตั้งแต่
ก็สัก30กว่าปีแล้วเนาะ
30นี่ปีที่35ละ
35ปีแล้วขายอยู่ตรงเนี้ยนะ
ใช่ใช่ ใช่ค่ะแต่ก่อนเป็นบ้านเก่าๆอันนี้ค่ะนี่เพิ่งจะปรับปรุงใหม่ได้2-3
เห็นไหมล่ะ
อาทิตย์นี่เองเพิ่งจะทำบ้านทำอะไรใหม่
อ๋อ อ๋ออ๋ออ๋อสมัยก่อนก็อยู่ตรงเนี้ยแต่เป็นบ้านบ้านเก่า
ใช่ค่ะเป็นเก่าๆแล้วก็มีขายหมูแดงหมูย่างเป็นเขียงหมูนะคะ
ๆใช่ไหม
ใช่ใช่
อ๋อ
สมัยก่อนแล้วตอนนี้เราก็
ผมเคยได้กินนะมีคนเขาซื้อไปฝากอ่ะก็เลยสงสัยว่าเอ๊ะมันอยู่ตรงไหนแล้ว
อ่า <laughs>
เขาก็บอกว่าอยู่ตรงหน้า โรบินสันบางรักก็เลยวันนี้ก็เลยตามมา
อ๋อค่ะ
เลยมาเจอร้านแล้ว
ขายเริ่มขายตั้งแต่ชิ้นละ5 บาทอ่ะพี่
ใช่ไหม
ใช่ค่ะ5 บาทแล้วก็มา7 บาทแล้วก็มา8 บาทแล้วก็มา10 บาท15 บาทตอนนี้20 บาท
20 บาทต่อชิ้นเนาะ
จ้ะ ใช่ใช่
ก็สมัยก่อน5 บาทก็ชิ้นขนาดเนี้ยเหรอ
ก็ประมาณนี้แหละค่ะ
โอ้โหเห็นไหมล่ะ
มันตามยุคสมัยแต่ว่าอันนี้ว่าจะแบบว่า น่าจะไอ้เนี่ยแล้วมันไม่ไหวเพราะว่า ปลามันแพงแล้วก็
ใช่
อีกหน่อยมันก็น่าจะเป็นช่างขายเอานะคะ
ใช่ไหมใช่ไหม
เพราะว่ามันไม่ไหวนะ
นั่นไง
มันประคองต้นทุนแล้วมันไม่ไหว
เออพอดูแล้วเนี่ย
ใช่
คุณภาพของเขานี่แบบปลาแบบเน้นๆเลยเนาะ
ใช่ค่ะ เห็นไหมถ้าเรากลับไม่ทันมันก็จะไหม้แล้ว
ใช่
ต้องทิ้ง
เอ้าทำไมอ่ะ
มันไม่ได้พี่มันติด
เหรอ
อ่า
โอ้โหเสียดายอ่ะโอ้ย จริงๆมันยังกินได้อยู่ใช่ไหม
มันได้แต่ว่ามันขมค่ะมันไม่ได้
มันจะขม โอ้เห็นไหมล่ะ
ถ้าเรากลับไม่ทันเนี่ย
เห็นไหมล่ะ
อุณหภูมิของไฟก็มีส่วนนะ
ใช่ไหม
มันเลยไม่ได้
โอ้โห
กว่าจะทอดออกมาอย่างนั้นนะเพราะว่าบางทีอ่ะถ้าเราหนาไปข้างในไม่สุกไฟแรงไปข้างในไม่สุกก็ไม่อร่อย
ใช่ใช่
มันก็จะเป็นแบบว่าอย่างเงี้ยเพราะฉะนั้นอุณหภูมิไฟมันก็มีส่วน
เห็นไหมล่ะ
<laughs> เนี่ยตะกี้ที่เราลงไปอะเราไม่ได้กลับมันก็เลยติดกระทะ
ใช่ไหม
สีสันมันก็จะไม่ค่อยเท่าไหร่ แต่ถ้าเราลงแล้วเราดูดีๆนะมันจะสวยมาก
เดี๋ยวผมก็จะซื้อไปกินนะเอาไอ้ชิ้นที่มันไม่ไหม้แต่นะไม่เป็นไรกินได้อยู่มันไม่ไหม้หรอกกินได้
<laughs>
แม้จริงเลยเสียดายเมื่อกี้ไม่น่าไปทิ้งแล้ว
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรทิ้งไปเลย
<laughs> เออ
อ่า
แล้วร้านนี้ขายวันไหนบ้างอะครับ
ขายทุกวันเลย
ขายทุกวันใช่ไหม
อ่าขายทุกวันไม่มีวันหยุดเพราะเราจะสลับกับลูกไงบางทีเราเหนื่อยอะไรเราก็จะให้ลูก
ไม่มีวันหยุด อ๋อ ตั้งแต่กี่โมงถึงกี่โมงครับ
ประมาณ9 โมงอะค่ะถึง2 ทุ่ม
ขาย9 โมงถึง2 ทุ่ม
ใช่ใช่
ก็คือ9 โมงมาก็ได้ทานเลย
อ่าจ้ะ
อ๋อ
ไม่เกิน10 โมงอะมีแล้ว
แล้วถ้าสมมติแบบลูกค้าจะโทรสั่งแล้วก็
อ่าได้ก็จะโทรบางคนไม่ลงจากรถอย่างเงี้ยค่ะก็จะเอาเบอร์ไปแล้วก็โทรแล้วก็เราก็จัดเตรียมไว้ให้มาถึงก็บีบแตรแล้วก็เดินไปส่งให้
อ่า ใช่ ที่นี่เบอร์อะไรคะ
เออเดี๋ยวก็ <laughs> อยู่หน้าร้านนะคะ
อ่าโอเคโอเคเดี๋ยวผมไปถ่ายหน้าร้านเนาะเดี๋ยวมันไหม้เดี๋ยวมันไหม้
อ่าโอเคโอเคเดี๋ยวพี่จะลงอ่า
<laughs> เดี๋ยวเราไปถ่ายหน้าร้าน
อ่าอ่าจ้า
เออ
ลงอีกไหม เนี่ย
โอ้โหเห็นไหมล่ะ แบบเนื้อแบบเนื้อเขาขาวๆเลยเนาะ
ก็เหมือนกับที่เวลาเราไปทานสุกี้อะค่ะ
ใช่ไหมครับ
ที่มันจะมีปลาสวรรค์ใช่ไหมคะ
อ๋อ
อ่าสูตรเนี่ยกวางตุ้งก็จะทำแบบนี้
อ๋อ
อ่าแล้วก็
อันนี้เขาเรียกว่าทอดมันสูตรกวางตุ้ง
ใช่ค่ะกวางตุ้งจะเป็นเซยับนะคะเหมือนร้านประจักษ์เขาจะเป็นซัมยับ คนกวางตุ้งเขาจะทำอาหารอร่อย
อ๋อ ใช่ไหมครับ
รุ่นอาเยียมาอย่างเงี้ยเขาก็จะทำทอดมันเอาข้าวมาจานก็เอาทอดมันใส่คนละชิ้นหนึ่งชิ้นอะไรเงี้ยก็กินกับข้าวก็
อ๋อ ก็อยู่ได้แล้วเนาะ
ก็มีน้ำแกงก็เห็นแค่นั้นนะ
อ๋อนี่รุ่นคุณพ่อคุณแม่ทำให้เรากินเลยใช่ไหม
ใช่ใช่ค่ะใช่ค่ะ
อ๋อ
ตอนนี้ส่งต่อรุ่นสามแล้ว
ใช่ไหม
ทีแรกมาเป็นอาโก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 เรานะแล้วก็มาเราแล้วก็มาเนี่ยลูกสาว
ครับ ครับ อ๋อ
จ้ะ แต่เริ่มแรกเลยก็คืออาเยียมาเขาทำให้กินเนี่ย
ใช่ไหมครับ
ซื้อปลาปลาอินทรีมาขูดขูดขูดแล้วก็มาทำ ทอดให้กินเลยอย่างเงี้ยค่ะ
โอ้โหเห็นไหมล่ะเนาะ แล้ววันหนึ่งใช้หลายกิโลไหมครับ
โอ้แต่ก่อนขายดีมาก
แต่ก่อนนี่วันละกิโล
วัน100กว่าโลนะ
โอ้โหเห็นไหมล่ะ
อ่าแต่
เนื้อปลาขูดอะนะ
ใช่แต่เดี๋ยวนี้มันตั้งแต่โควิดมาเนี่ยนะมันก็น้อยลงค่ะ40-50 โล
ใช่ไหม
ใช่
ก็คือตามสภาพเศรษฐกิจปัจจุบันเนาะ
ตาม ใช่ใช่ค่ะ แต่เราก็ยังประคองตัวอยู่ได้ก็ถือว่าโอเคเพราะมันเป็นบ้านเราเองอะไรเงี้ยค่ะแล้วก็
ใช่ ใช่ใช่ ดี
แน่นี่แหละ
เดี๋ยวเราไปดูหน้าร้านนะเพราะหน้าร้านนี่เขาจะมีซาลาเปาทอดด้วย มีเป็นซาลาเปาเป็น ไส้หมูสับนะครับไส้หมูสับแล้วก็ไส้หมูแดง แล้วก็มีไส้หวาน อันนี้ก็เป็นเมนูที่แบบ สำหรับคนที่อยากจะลองทานดูแล้วก็มีปลาอินทรีเป็นชิ้นๆเลยนะครับ ปลาอินทรีทอดเป็นชิ้นๆเลยชิ้นใหญ่ๆร้านนี้ก็คืออยู่ตรงข้ามกับโรบินสันนะครับ ชื่อร้านทอดมันศรีนวล การันตีความอร่อย นี่เบอร์โทรอยู่นี่ไง นี่ขายทุกวันเลย9 โมงเช้าถึง2 ทุ่ม เบอร์โทรก็คือเบอร์นี้เลย 083 916 2979 แล้วก็ 084 125 0107ทอดมันกวางตุ้งศรีนวล ถ้าเกิดว่าใครสนใจนะครับก็เรียนเชิญได้เลยอยู่ตรงถนนบางรักนะครับอยู่ตรงข้ามกับ โรบินสันนะครับอร่อยมากเนื้อแบบเนื้อแน่นๆ ปลาร้วนๆเลยแล้วครับเป็นปลาอินทรีนะครับอันนี้เป็นรส ดั้งเดิมส่วนอันนี้ก็จะเป็นรส มันจะเป็นเหมือนแบบมีพริก เหมือนกับทอดมันที่เรากินทั่วๆไปแต่เนื้อปลาของเขาแน่นรสชาติ จัดจ้าน ยังไงก็คลิปนี้เราก็ สมควรแก่เวลาเนาะ เราก็ จบลงเพียงเท่านี้ยังไงฝากพวกเราที่เข้ามาดูที่ยังไม่ได้กดติดตาม ฝากกดติดตามช่องด้วยนะครับ ฝากกดไลค์ฝากกดแชร์ว่างๆก็เข้าไปคอมเมนต์ แล้วก็อย่าลืมถ้าเกิดว่าสนใจ ทอดมันปลาอินทรีนะครับ กวางตุ้ง เรียนเชิญได้เลย นะครับ ตรงข้ามโรบินสัน โอเค ว่าแล้วเราก็ bye bye เนาะลาท่านผู้ชมเท่านี้โอเคนะครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ